เพราะนั้นเวลาไปไหนท่านให้แผ่เวลาแผ่เนี่ยให้นึกถึงท่าน
ครับ
เพราะท่านมีบารมีเต็มแผ่นดินเราก็นึกถึงท่านบารมีท่านผ่านรูปนามเราต้องเข้าใจว่าโพธิสัตว์เนี่ยหลวงปู่เนี่ยท่านโพธิสัตว์ที่นั่งข้างหน้าตอนเนี้ยท่านอาวุโสถูกไหม
ครับ
นั่งข้างหน้าเพราะนั้นทุกองค์โพธิสัตว์ทุกองค์ตามท่านไหม
อืม
ตามต้องตามท่านเพราะฉะนั้นบารมีท่านเยอะไหมเพราะฉะนั้นไม่ที่จำไว้นะเวลาไปนะ <laughs> ห่างจากท่านไม่ได้ห้ามเปลี่ยนคลื่นด้วย
ห้ามเปลี่ยนคลื่น
ใช่ไอ้ที่มันมีปัญหาทุกวันเนี้ยที่เบอร์ทุกวันเนี้ยเปลี่ยนคลื่น จริงไหมล่ะตัวจริงไหม
ครับ
จริงนะเปลี่ยนคลื่นเลยเบอร์
อืม ไอ้ที่สวดมนต์ที่เขาเรียกว่ากรรมฐานแตกหรือฝึกแล้วมันเพี้ยนไปเนี่ย
กำลังมันไม่พอตุ
ครับ
ใช้ความอดทนเป็นหลัก
ฝึกอดทนกด
ใช่ อยากให้จิตเนี่ยมันทำให้จิตมันนิ่งนะ
ครับ
มันไม่ได้จิตมันเป็นลิงมันต้องค่อยๆฝึกนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไปทนนะทนมันก็
ครับ
ธาตุมันก็แตกเลย